อื้อหือ ขี้ฝุ่นพี่น้องเอ้ย กระโพดกระโพดคันเด้คันหนาบัดนี้ สบายดีอีกรอบสองค่ะพี่น้องบัดนี้ หลังจากเฮาเมียนเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องอื้อขี้ฝุ่นเต็มเบิดหน้าเบิดตา เมียนแล้วภายในห้องเรียบร้อย เบิ่งใส่เบิ่ง เรียบร้อยหญ้ากระถางให้เรียบร้อย มีแต่รอท่าทางดินมาถมบัดนี้ เฮ็ดให้พ่อใหญ่แล้วประเช้าสุพี่ก็อยากได้พี่น้อง อยากเอาไปถมข้างเฮือนเด้เพราะว่ายามน้ำนะน้ำท่วม อยากได้จักสองสามรถนะพี่น้อง บ่ได้ลองเว้าเบิ่ง ถามเบิ่ง เวลาเขาจะเอามาถอกแล้ว แล้วสั่งเขาต่ออีกพี่น้อง ไปถมหน้าบ้านเด้ถมหน้าบ้านแล้วก็ถมข้างเฮือน เอาเอาส่ำเงินก่อน พี่น้อง ว่าเราบ่มีเงินเด้ หลายหลายมันก็สิ เบิดหลายหั้นนะเอาส่ำนั่นก่อนถมเบิ่งทางหน้าบ้านซะก่อน ว่าเรือนครัวก็ ทางทางหลังเรือนครัวก็อยากถมอยู่แต่ว่าบ่พาวดอก เอาทางหน้าบ้านซะก่อน เอาพอจักสองสามรถ มาเนียนหลังจากเราเคลียร์ในในห้องแล้วใหญ่อีหลีเด้พี่น้องเอ้ยเรือนน้องน้องดาว โอ้ย เบิ่งเด้อ ประเทศปูนนี่ก็บ่ให้เว้า วันนี้เราสิไปเก็บหมักแข้งพี่น้องสาวสุนีเก็บได้สักพักแล้วแหละ ก็สิมา มาปีนนะบาดนี้ หมักแข้ง หน่วยโต้นโตดหมักแข้งก็ได้พี่น้องเอ้ยได้ใส่เบิ่ง หน่วยหมักแข้งก็โพดก็โพ เฮ็ดอุ้ยลุยอยู่ แต่ก็บ่ทันได้แก่ปานใดตำบักหุ่งป่นเด้เนาะ ป่นปลา ป่นลวกกินกับป่นแซ่บนะ นี่ต้นมันก็มุกๆเก็บมาแข้งแล้วก็สิไปเก็บหมากกัน เก็บหมากพริก เก็บดอกคงดอกแคพี่น้องให้หาเก็บเอา ตอนนี้ก็สิเที่ยงแล้วเด้นี่ยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงจ้ะพี่น้อง โอ้ยให้น้องดาวไปซื้อน้ำมากินก่อน เหนื่อยเซยตอนนี้เลย หักแล้ว มันหกหยานะพี่น้อง ติดไว้เลยอะ หนุ่งสามโตเสือ ไปจองเอามาแข่งอีกแล้ว อืมเมียนแหละบัดนี้คืออยากได้อัน คืออยากได้อัน ดินพี่น้องเอ้ยบัดนี้ สิเอาเขา หน้าบ้าน เขาทุยหายเป็นพัน เป็นพันหก หกร้อยสองหกก็สิบสอง คันสามรถมันก็ หกสามสี่รถก็ตัวสามสี่รถบ่จักพี่น้อง จะมีเงินจ่ายไหมอ่ะ สองสองสามพันถูกปะ เน่าไปโดนแต่ว่า ไปเก็บมาแข่งก่อน เก็บถา เก็บถาน้องมะนาวก่อนเก็บมาแข่งแล้วก็จะไปเก็บหมักพริกเนาะ เห็นอยู่บ่เดี๋ยวจะสิปีนพี่น้อง ปีนแหละพี่น้องเบิดเลย เบิดเลย เดี๋ยวไปเอาค้างนั่นดีกว่า จ้า เดี๋ยวเอาไปเก็บที่ งาม ของมัน ยังลมยังหนาว เสียงหลังคาไปแล้ว เบิ่งแน่กว่าพี่น้องโอ้ยแต่ว่าเป็นตากัดปวดปวดเลยโอ้ยเฮียเฮีย เอายางมาใส่กันนะจ้า มาแล้วพี่น้อง นั่งไว้นานั่งกินไป จนมันพอ จะเป็นอ่ะนะ ยังคือ
มันใหญ่กว่านี้ทงสาวพัน
ตายตายตาย บัดนี้มานั่งใส่กับบ่นั่งนั่งมองมดแดงบัดนี้
ถ้าเขาเขา
กินอยู่ หน้าหมอเม้งพุ่นทางขึ้นค่ายทหาร
เขามาซื้อบริมีดิน
ระวังเด้อคนหน่อยเด้อ
เออเขาว่าดินดินลอกนา
แล้วเขาเขามาซื้ออย่าง
ถึงว่าเขาก็จะปลูกฝังนั่นก็น้ำ
นะนะมาเลยลูก
อย่าแล่นใส่รถได้อลูกเอ้ย
มามา
มาเด้อกินน้ำพี่น้องบัดนี้
อันนี้พอ
น่ะเจ้าน้ำยังพ่อ เจ้าสิกินน้ำยัง
กันเบิดนี่
น้ำนั่นก็เอาบ่มีเลือก
ยังสิตาย หมดยังบ่พอหวาน
บ่ตายดอกบ่ตาย
น้ำยังเลย
มันจืดแหละ โมเมนต์น้ำปุ๋ย
เก็บผักพีบ่บัดนี้ฮะ
ที่ปุ๋ยนะเขาว่าบ่ถือกันกับ
เก็บหมักพริกก่อน
ผักหวานนี่ บ่อันนั้นดอกมันถือไปแล้วปุ๋ยกับ
ชาวบ้านนั่นแหละ
ปุ๋ยกูก็ใส่อยู่
ชาวบ้านใหญ่กว่านี้
เออ
อยู่บ่ได้เบิดจะเถื่อเด้อ
อันนี้
เออเอาไปตั้งไว้แถวนั่นแหละ
เขาก็อย่ากินมันเลยมันก็บ่เบิด
เออหลังจากกูสิสูบน้ำใส่ไว้หดนั่นนี่ เออเอาไปไว้
ต้องให้น้ำก้อนมันเปรี้ยวนะพี่น้องนะ
ก็ได้เนาะหยาเนาะ บุกหยาลงซะเลย
เออ ไล่เติบ บ่รับได้ดอกเลย
เก็บมาพริกไม่รู้บาทนี่
อืมอยู่พี่กับเมื่อแล้วบัดนี้
โอ้ยที่ได้มาพริกกูเด้ จำเป็น
ต้นเอาน้ำนี่นางต้นแล้วตัวมัน
โอ้ยให้มีแหงกดโอ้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 
มันรอแล้วไปดู
ได้ยกกูหัด
พูดแต่เฮาแน่เฮาสิเอาดอก
มันกำลังเป็นดอกนะ
เฮ้ยมาพริกมัน
กูมาของเท่าเลยโอ้ยบักพริกกำลังเป็นดอก
เทิงดอกเทิงหมาค่ะแหละ
เห็นได้เนาะตาที่ได้เนาะ
สิเก็บหมากพริกบัด
โคตรมันจะเขียวคือ
อืมมันหลอกกำลังงามมันเหยียบมุ่น
มันแตกมันนั่นนะ
มุ่นอุ้ยปุ้ยแล้วบ่ได้ยั่งเลยนี่
บ่ที่มันโกรธมันหนาว
เออกระมวยแล้วเพื่อมันสิถอยหน้าถอยหลัง เพื่อจะได้ที่
เลื่อนแต่ดำดำเขามาแต่นั่นนี่นะบ่เอาไปทางนั้นนะบ่เป็นหยังบ่
ไปปลูกเด้อ
คันเจ้าบ่พาเอาตัวนั้นน่ะบ่เป็นหยัง เจ้าเอาตัวนี้ดีก่อนอัดซาวแล้วเนาะได้เว้าเลยเนาะ พัดได้เว้าแล้วว่าซาว
โอ้ยก็เอาไว้โลดแล้วสิปัญหาหยังอันนั้นแล้วมัน
ย่าง
เข้ามาบ่ได้ได
อืม
หลังจาก กูถมตัวนี้แล้วกูก็วางแผนปลูกหยังกูแล้วบัดนี้
ปลูกใหม่อีก
เอ้า
ย่างแล้วเก็บแต่เฮิงบ่แห้งเลยแหละ
กูปลูกมักนาวอ้อมเบิดเลย น้ากูก็เตรียมไว้พอแห้งแล้ว
ปลูกใหม่อีก อย่าใครเดาได้เงินหลายเติบเลย ว่าได้เงินหลายเติบบ่แห้งมันห่วยแห้ง เฮาสิลกเอามาปลูกอยู่นะ
เออตัวไหนมันสมมุติเขาเหยียบมันเงามันบ่ตายกันมาแล้วหดน้ำมัน
เออมันกระโปงอีก
มาหมุนกันตลาด
กันตะกี้ว่าเดินหา
อืม
ตะกี้อันนั้นมาขึ้นเบิ่งเรื่องเรือเขาได้เห็น ไปเรื่อยๆ
ไปก็พ่อ
เฮาก็อยากได้คือกันนะ
ซื้อเป้ เป้แต่ว่า
อยากได้ประเทศหน้าบ้านเฮา
หรือหมอเปรมเขามาจกน้องตาเนี่ยพ่อพี่กายนี่นั่น
อันนี้อันนี้นะโจ๊กอยู่ไสอันนี้นะ
อยู่หน้าโมเมงอยู่แคมป์ค่ายทหารผุนทั้ง
มันโดนไว้พวก
โอ้หน้าในหันเอง
ค่ะดันเขาก็เอารถอร่อย
หืม
ไปไปเก็บผักอีกไป
มันดกคุปีได้
มา เก็บเอาให้หมด
นางน้อยนางใหญ่
ให้มันเหลือ เสียดาย จะเอารถเข่าผับพอดีทางมันอะไรพี่น้อง ทงยางได้เปื้อมา มันดังอยู่ใช้สัตว์ตะแหล่งตะแหล่ง เออบ่ต้องให้มันสอดแห้ง
ที่ว่าคำแม่นว่ามันบ่ค่าใช้ไฟระดับนึง แต่เสียหน่อยเดียว มันได้เลยบอก ค่าใช้ไฟเออแน่ว่าค่าใช้ไฟ
เอาใส่ เออ กระด้ามมองนี่เฮ้ยด้ามมันก็ลากเข้ามา ไม่ใช่ยากที่เก่าบ่
เออแล้วแล้วเขาสิถามหรอก
นะคือกันนั่นแหละไงก็ได้ ละคันชวนเราเฮ็ดกำแพงกันเราสิออกซอยซะบ่ไอ้อยู่ มีทางของเอ้ยนะเขาอยากเฮ็ดก็เฮ็ดโลดในทางเงิน เฮ็ดรอบปูนเฮ็ดนะเราอะ แล้ว เออมันเฮ็ดคล้ายๆคือยายพายังว่าเราออกกันคนละครึ่งไผได้น่ะ เงินแม่แก้วแล้วยังเฮ็ดเอง ไผสิมาออกน้ำแถมซื้อดินน้ำเขาอีกแล้วบ่ซื้อ ฮะ สิท่านก้มอิหยังมานี่กูบ่ทันได้เฮ็ดหยัง หากะให้ย้ายแต่ให้นี่น่ะ โอ้ยไปนำ
ถุงชื่อใหญ่
อันนี้มาสิได้นะครับ
เออใช่ค่ะจะไปทำหาถุง ไม่งัวกินได้ดีน้ำเจ้านะ
อะไร
นั่นเอาพาดขึ้นซาเล้งฮะน่ะ
เอาเขาเอาไปให้งัวกินได้เด้อน่ะ
จักแล้ว
พาดใส่ซาเล้งฮะนั่น
หมดไหม
หมดแดงคนมาแต่ไทย
เอาหมดแดงมันไปทางไปทางหมดอยู่
แดงก็ได้หันแล้ว พาดใส่ซาเล้งฮะน่ะเออเอามาให้งัวฮะเนี่ย
มันกับบริเรือเลยค่ะ
งัวให้ตายหิว
เออ
ร้านเดียวเนี่ย คนแบบนี้
น่ะมันมาเปิดสไลด์ไปดูดูตรงนี้ค่ะ คันเบิกมันก็ออกเทิงเลย เอาสัญญาณมันดีอยู่ได้นี่
มีแต่ชูละคนใส่ไห้น่ะไว้
สิก้น โอ้ยมันก็บ่คือมันแหนนทำได้
เออคันเป็นว่านะต้น
ได้
จ้ะวะ
แพงเนี่ยให้ไว้
ให้ไว้แล้วครับ บัดนี้ก็ขุดคุ้มบัดนี้
บ่ได้ปลูกหลังก็ได้
ไม่ใช่อะกระจกน่ะ
โอ้ยมันยกอยู่หน้าแล้ว
อันนี้นั่นน่ะ
กระจกเข้ากันนี่
เออ
อันนะ
ก้นกูได้สิ
ก้นนั่นแม่
เออก้นเอาต้นไหนมันเป็นตะก้นนั่น
อีบอยอี
เนาะไปปลูกแล้วก็หดน้ำจังหน่อยมันพื้น
ไอ้บิวมาก้นเอาไปปลูกแน่หัน
เพิ่มขึ้นมาก็เอาบุญใส่ ไปกินเลยเนาะ มันบ่สิตายง่ายเด้มันกินน้ำบ่ขัว
ไอ้พงมาก้นเอา
เนี่ยนั่งนั่งเบิ่งเบิ่ง มึงโทรหาบักล่ามึงดู
ว่า
โอ้เขาใช้นอกใช้
ฮะ
หัวข้างหน้าใส่มันก็
มีบ่เงินน่ะ โทรศัพท์ไผมี
มาดู
เอ้า
ตู้ไปใช้ก่อน
เอ้าเขาไปเว้าน้ำมันเลยบ่อันเขาบัญชีเงินน้ำมันน่ะ
โอ้
ที่โอนที่ กรมที่โอนเงินมา
เออ
เขาไปทำ
ให้ก็เอาดินนะพ่อ
หื
จะก้ม ก้มใส่
กรมเฮานี่แหละ
เอา เอาในดินดินหน้านั่นแหละ
ผมหยาเทียนเลย
เออ เขาไปต่อกูห้อย
อย่าก้มนะ
เออ
บ่ได้แล้วว่าเขามาจองสองคนเขามาบอกไอ้คนก็
เอา
เออ
รู้ว่าเอาเลยมันเขาสิเอา
เออเขาเขาต้องให้คนเฮาเอาไปสั่นซะไปสั่นซะ
เออวันนี้หมอหนึ่งก็ขึ้นได้ว่าเขามันก้อนเนาะคันว่ามันตีว่ามันแพงเลยมันเมาเลยเขาก็ไปบอกเขา
อืม เออ
ได้แล้วเอามา
เขา
แม่
ไว้เนาะ
อีแดงก็ว่าราคาเขาก็เห็นพอแห้งเลย
เขาได้หันก่อน
โอ้ตายตายตาย
เขาได้
หมื่นหก
แสนหก
แสนหก
อันดินหัดเห็นแต่ได้หมอเปละลงแล้วมันหอดสายดินน่ะ
ย้อนยัง ว้ายใจกูก็ ขายตื้อมันสิบสองเมตรออกไปเนาะ
โอ้โอ้ยพ่อ
จำปาก้ากับ
ของเฮานั่น
ยังลูก
ส่วนหนึ่งต้องเว้า
เออ เออเออเข้าใจแหละ
คันแม่นว่าเขาบอกกูน่ะ
เออ
ปะเปมันลงกันแสนเจ็ดปัดก็บอกกูท่านจะได้เฮ็ดเจ็ดเฮ็ด
เออโอ้ตี
หมื่นหนึ่งไปเลย
พ่อมาขายแสนหก
ลงในหายมันแสนเจ็ด
พ่อมันเว้าแสนหก
เขาก็เห็นเบิดทุกคนแหละเขา
ไอเป้ลงแสน
เออเอาก็แม่น
ไปใส่
เจ็ด
แหละ
เราลืมบอกอีพ่อ
เขาก็ พวกนี้มันลืมบอกกู
เออก็ยากนะเออกับกูไปยัง
บัดกำยังไปกูก็ว่าแสนหก
หากแต่ยังได้อยู่คนคนเจ้าไฮล่าจะทำหมื่นปลาย คันไฮล่าสิยื้ออันนี้ไฮล่าแล้วพอจะขายอ้าวจะไปโฉลูกก็ได้
เออแต่ให้เขาโอนให้วันนั้นเลยบัก
บาทนี้ ยังยังแหวกถึงบาทกูจะขาย
เอาอีพ่อสิตีแล้วพอแล้ว
ตัวนี้นะกูขายหาหามึง
โอ้มันนี่แบบนึง
กันเขาจะเอาเลยครับ
อืมตอนนี้กำลังวุ่นวาย
มาพี่มาให้แม่พี่ออม
คันว่า
พี่น้อง
กูเมาเนี่ยกูจะให้เขาเอา
น้องมะนาวกำลังวุ่นวายตอนนี้นะฮะ
โตต่อเขา
<coughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย หมากมันก็น้อยแล้วแหละก็ย่างมัน
แป๊บนึงแป๊บนึง
จักแม่นยังบาทนี่ น้องมะนาวน้อย พดไปแหลกคุยเอ้ยเพื่อจะมามาคนน้อยๆมา
คุณแล้วปุ๊ พอห้ากับเก็บซ้ายกับกู
เจ้า
โอ้ย แม่แม่มกับพูน พูนแม่แม่มอยู่หลังพูน อยากรู้ก็ จดเบอร์กันอะไรแบบ
ค่ะขยับไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ตายตายตายพี่น้องปองไป <laughs> ตาลาย พี่น้องจ๋าตาลายค่ะ โอเคก็พี่น้องเดี๋ยวสาวสมีกับขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ซะก่อน จ้าเก็บปักพริกต่อพี่น้อง นี่พี่น้องเก็บ แล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเต็มถุงยางบาทนี่ เต็มเลยแต่ว่าดอกแค่กะ มาแล้วเก็บไว้เหอะ ท่อนไว้ โอ้น้องดาวก็เอาพักเออใครกว่าบ่มีพ่อบาท ป้าที่เธอน้องดาวเอาเก็บเก็บ อ่า ก็แม่นหั่นแหละ มันได้ใส่เงิน ไปเก็บแล้วไปที่เรียบร้อยบัดนี้พี่น้อง น้องดาวกำลังเอาอัน มันนานๆละบ่ตัวนั้นคือบ่เอาสะปุ้งๆนะเปิ้ เด้เออ บ่ คือบ่เอา เรียบร้อยบัดนี้รอแต่ อันนี้ รอแต่ดินมาบัดนี้พี่น้องจ้า พอปันกันนั่นแหละ อ่ะ
กดเร็วมันกดมันบ่ถือ
อุตส่าห์จ่องเอาว่าซั่น
อุตส่าห์ว่าเอื้อยกับน้องไปสิสูงกว่ากันให้เราอันให้เอื้อยปานนี้ก็มาหัวเราพักกล้องไว้พี่น้องน้องมันบ่ได้กดมาถือกดแล้วได้เอ้ยนางแต่มือเฮามันหมื่นหั่นเด้
มันระบบมันนั่นบ่เดิน
เออ เฮาพอบ่ได้เบิ่ง
เอาเดินเอาเด้อ
เฮาก็ว่าเฮากดแล้ว
เรียบร้อย
พ่อใหญ่สิเปิด
ไป
ไปเอาห้องยางใหญ่มาใส่
เปิด